โอ้ย ก่อนเลย
เกมยังไง
ดันเตะดันเข้าไป
เอ๊ เอ๊ เอ๊
เกเตะ เกนำอยู่ลูกเก เตะเยอะๆเตะไม่หยุด เกเตะไม่หยุด
ดันเตะเออ
เก เตะไม่หยุด
จังหวะพอดี
เก เกนำอยู่ลูกดันมาเลย เก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปชี้ ปล่อย
ดี D dog ครับสนาม B ว่างครับ D dog D dog สนาม B ว่างส่งนักกีฬาไหมครับ D dog D dog ครับ ไม่ไม่มีใช่ไหมสสนาม D dog ครับเอาไม่ไม่เอานะ ร้อยแปดร้อยเก้ายืนร้อยแปดร้อยเก้าไปแข่งสนาม B boy ร้อยแปดร้อยเก้ายืนครับไปแข่งสนาม B boy แม่บ้านครับแม่บ้านขอเช็ดเลือดที่สนาม E ครับ แม่บ้านครับ แม่บ้านยังอยู่ไหมครับ
จบแล้ว กรรมการว่าไง
ถ้ารวม เอ บี ซี ก็รู้
โอ้ยเพื่อนกัน
อ้าวคู่ต่อไปครับ อาขยับมาครับ เช็คเลือด ร้อยสิบสองแดง ร้อยสิบสองหนึ่งร้อยสิบสองแดงมานี่ ร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสามร้อยสิบสี่ ร้อยสิบสี่ นั่งลงรอนั่งลงรอ นั่งลงรอ
ครับผ่านแล้ว
หนึ่งร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้าหนึ่งร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ด